สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผมมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดไข่แดงเค็ม หลังจากที่เราได้ไข่เป็ดสดๆแล้วนะครับ มาเบิ่งวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ก็คือมีเกลือกับน้ำส้มสายชูนะครับ ง่ายๆพี่น้อง มาเบิ่งขั้นตอนแรกของเราเนาะ สิ่งที่เราเตรียมก็คือน้ำส้มสายชูครับ เทน้ำส้มสายชูในชามเลยที่เราเตรียมไข่ไว้แล้วชามนี้สิใส่ไข่ทั้งหมดประมาณสิบห้าฟองก่อนนะครับพี่น้องเนาะ เทน้ำส้มสายชูให้มันท่วมไข่ไปได้เด้อ เพื่อว่าน้ำส้มสายชูนั้นสิไปกัดเปลือกไข่ให้มันบาง แล้วก็เฮ็ดให้ความเค็มของเกลือน่ะซึมซับเข้าไปในไข่ง่ายขึ้นนะครับ เห็นบ่จมก็แตะๆลงไปนำนี่ครับ เบิ่งสังเกตดีๆ น้ำส้มสายชูสิกัดเปลือกไข่ไปละนะครับ หานาทีแรกนะครับสำหรับน้ำส้มสายชูที่มันที่มันบ่ท่วมไข่เนาะให้พี่น้องกลับด้านไข่เด้อ กลับด้านไข่ให้ครบทุกฟองเพื่อให้โดนน้ำส้มสายชูนั่นเอง เฮาสิแช่ไว้ทั้งหมดประมาณสิบนาทีครับผม ต่อไปก็สิเป็นการเตรียมเกลือ เป็นเกลือแกงทั่วไปบ้านเฮานี่ละ ใส่ซองละห้าบาทสองซองหลังจากที่เราแช่ไข่ครบสิบนาทีแล้วครับพี่น้องเนาะ ให้เอาไข่ที่แช่น้ำส้มสายชูนั่นแหละบ่ต้องล้างออกครับ เอาไปคลุกเข้ากับเกลือ ชะโลมให้เกลือโอบไข่ให้ทุกส่วนของใบไข่เลยเด้อ ให้ทุกคนนำไข่ที่คลุกเกลือไว้แล้วเนาะครับ เอาไปเก็บไว้ในภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิด หรือว่าเก็บไว้ในขวดโหลหรือกล่องก็ได้ครับ ข้อสำคัญก็คือขอให้เกลือมันโอบมันชะโลมมันคลุกเข้ากับไข่ให้มันทั่วใบไข่นะครับ อันนี้เราก็สิเอาเกลือรองพื้นนำ รองพื้นโหลนำจักหน่อยเนาะครับเนาะ เพราะว่าไข่บางฟองที่มันบ่ถูกข้างล่างมัน มันบ่โดนเกลือก็สิได้โดนเกลือได้ครบทุกจุดของไข่นั่นล่ะครับ หลังจากที่นำไข่คลุกเกลือเสร็จครบทุกฟองแล้วนะครับ ให้พี่น้องปิดฝาแล้วก็จัดเก็บในห้องอุณหภูมิปกตินะครับ ทิ้งไว้ประมาณเจ็ดมื้อหรือว่าหนึ่งสัปดาห์นั่นเองครับ หลังจากนี้เราสิมาเบิ่งกันครับว่าเป็นจั่งใดหลังจากเจ็ดมื้อแล้วก็สิมีน้ำ น้ำเกลือนะครับ น้ำเกลือจากเกลือละลายสิเป็นน้ำใสๆดอก เป็นน้ำเกลือนั่นเองนะพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็สิเอาไข่ที่แช่น้ำแช่เกลือไว้แล้วเนาะพี่น้อง เอาออกมาเพื่อล้างเศษเกลือล้างคราบเกลือล้างความเค็มออกให้หมดเลยเด้อ บัดนี้ให้พี่น้องนำไข่มาล้างน้ำสะอาดเด้อครับ ล้างความเค็มล้างคราบเศษเกลือออกจากเปลือกไข่ใบไข่ออกให้หมดเลยจากนั้นเราก็สิเอาไข่ที่ล้างเกลือเสร็จแล้วเนี่ยเอามาตอกครับไข่แดงเค็มเราก็สิเหลืองงามพี่น้อง ก็สิลักษณะแข็งๆนะครับ มันสิแยกออกจากกับไข่ขาวเลยเด้อ ก็คือ คือคล้ายๆไข่เค็มเลยเด้อพี่น้อง เอาไปต้มก็สิกลายเป็นไข่เค็มได้เลยเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
กับมีดสาวน้อย
หลังจากนั้นเราก็สิเอาไข่แดงเค็มที่ตอกแล้วนะครับ เอาไปล้างน้ำสะอาดนะครับ วิธีการก็คือให้น้ำเปิดน้ำผ่านให้น้ำไหลผ่านเด้อ พอน้ำไหลผ่านเสร็จก็สิได้นี่แหละครับ ไข่แดงเค็มเงาเงาวาววาว ถ้าแซ่บขนาด